สวัสดีครับ ก็วันนี้พบกันอีกแล้วครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน ก็วันนี้วันหยุดก็เลยเอารถมาทำซะหน่อย รถเนี่ยหลังจากที่ใช้มาประมาณ รถคันนี้7 ปีแล้ว วางเครื่องมาได้ประมาณ5 ปี ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่พอพักหลังๆนี้ พอขับรถในรอบสูงๆ เช่น 6,000 6,500 7,000 เงี้ย รู้สึกรถความเร็วปลายไม่ไหล แล้วก็มีอาการกระตุก เปลี่ยนหัวเทียนแล้ว เช็คคอยแล้ว ตอนนี้น่าจะเหลือระบบน้ำมัน วันนี้ว่างๆก็เลยว่าจะเอารถไปเปลี่ยนปั้มติ๊กซะหน่อย เพราะใช้ E85 มาตั้งแต่ออกรถเลย ปั้มติ๊กเดิมไม่เคยเปลี่ยน แต่ก็ไม่รู้ว่าอาการจะหายหรือเปล่า ก็เดี๋ยวต้องลองดูกันว่ามันจะหายไหม แต่ถ้าไม่หายก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดี เพราะว่าใช้ E85 มาตั้งแต่ออกป้ายแดงเลย คิดว่าน่าจะเปลี่ยนดีกว่า มาเดี๋ยวเราไปลองดูกัน ตอนนี้ก็ถึงอู่แล้วนะครับ กำลังรอช่างเปลี่ยนให้อยู่
ร้อนร้อน
นี่ครับช่างเผาแต่เช้า
ร้อนร้อน
พี่เอามาแล้วป่ะปั้มติ๊กอ่ะ
เอามาแล้ว
มันของเดนโซ่ป่ะ
ใช่
นี่มือหนึ่งมือสอง
มือสอง
มือสองเนี่ย
มือหนึ่งซื้อได้หรอก1,500ยาวเลยเนี่ยลองหมุน
ไม่ต้องเปลี่ยน ลองก่อน ขึ้นไดโน่กี่บาทนะ
500
500กองนี้มันต้องเปลี่ยนมั้ย
จะใส่ก็ได้อะเด็
ฮะ
มันยาว
ใส่ไม่ได้ นี่ของเดิมครับ เก็บไว้ติดรถ เผื่ออีกอันหนึ่งพัง อันนี้ยังใช้ได้ อ่ะ ก็เปลี่ยนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะขับกลับบ้าน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะหาโอกาสลองอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ลองไม่ได้ รถค่อนข้างเยอะ เพราะว่าต้องใช้ความเร็วสูงแล้วก็รอบสูงอยู่เหมือนกันนะครับ จึงจะเห็นผล แต่คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรแล้วแหละ เดี๋ยวลองให้ดูแล้วกัน ปั้มติ๊กที่ใช้ก็ เป็นของมือสองก่อน เดนโซ่ 200 ลิตร E85 นะครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานไหม แต่ว่า เราก็เอาของเดิมติดรถไว้แล้ว เผื่อมีปัญหาอะไรเราจะได้เปลี่ยนได้ อัตราเร่งก็เหมือนเดิมครับ ปั้มติ๊กไม่ได้ทำให้รถแรงขึ้น แต่ว่าช่วย support ในเรื่องของการจ่ายน้ำมัน รถค่อนข้างเยอะ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหาโอกาสลองให้ดูแล้วกันนะครับ